มาดูไม้ประดู่แผ่นเดียวครับ โอ้โหหน้า 80
80 90
หน้า 80 90 เผื่อท่านไหนชอบนะครับผม ยาว 2 เมตร
ใช่
โอ้โหประดู่แห้งกริบเลยนะครับ แห้งสนิทเลยเดี๋ยวพิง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 โชว์โอ้โหเผื่อท่านไหนชอบนะครับ
ขึ้นตัวได้เลยมันแห้งเลย
เผื่อท่านไหนชอบนะไม้ประดู่แผ่นนี้นะครับ ยาวสอง
โอ้ยไง
ช่างเพิงลองวัดให้หน่อย ตลับเมตร มีสองแผ่นนะครับ แล้วก็ท่านไหนชอบแผ่นยาวๆอย่างนี้เอาไปทำโต๊ะบาร์ นะครับ ยาวประมาณ4 เมตร 20ได้
ใช่เอามาทำตู้บาร์ดิ
ทำโต๊ะบาร์สวย
ไอ้เจ๊นะ
วัดหน้ามันวัดหน้ามัน
เผื่อท่านไหน
นี่
ชอบรีบทักเข้ามานะครับหน้าเดี๋ยวให้ดูหน้าก่อนนะ โจ๊ะเลย
80
โอ้โหหน้า 80อ่ะ เอาตีไว้อีกนิดเดียว 80นะครับ
80 เซน
ความยาว
ยาวตียาว
เอายาวเลยโอ้โห smooth นะครับ แล้วตำหนินะครับ ไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวเราจัดการให้
115
115
ไอ้ส่ง115
215เซนติเมตรนะครับ ผมหน้า 80 200
พอดีเลยพอดีเลย
ยาว 215 หนา 2 นิ้วครึ่งนะครับผม เผื่อท่านไหนชอบนะครับเอาโอเคครับ สวยงามสวยงาม คนส่งไปแล้ว
อยู่
เดินทางปลอดภัยครับ ไปแล้ว